จากนี้ไปเรา
อันนี้ อืม นี่คือ สิบตำแหน่ง ในการยืน ซึ่ง ไม่บอก ขอไม่บอกเลยว่าจะเป็นตำแหน่งไหนบ้าง แต่วันนี้ก็เป็น สิบตำแหน่งที่ โอเคสุดแล้ว โอเค ถ้าจะเปรียบมันก็เป็นการ สร้างพื้นที่ของ สองตัวนี้ ท่านว่ากันว่าการสร้างพื้นที่ นั่นคืออย่าง นี่คือแบบที่แบบจำลองการสร้างพื้นที่ ระดับห้าคน นี่คือแบบที่หนึ่ง นี่คือการยืน ก่อนที่จะได้บอล การ สร้างพื้นที่ให้คนอื่นเล่นนั้น จะเป็นจะต้องมีคนส่ง คือนี้ ตัวนี้ สามารถส่งไปให้สามคนนี้ นี่ ส่งไปนี้ก็ได้ นี่ ส่งไปสามตัวนี้ สามารถส่งไปสัตว์นี้ก็ได้ ซึ่ง นี่คือ ในกรณีของ สามคนที่ว่านี้ ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ เป็นรูปแบบนี้ต่อไหม นี่คือ สองตัวนี้ดันขึ้นสุดแล้ว และตัวนี้ก็ดันตามขึ้นไป นี่คือแบบที่สาม นี่คือสองนี้สูงสุด นี่คือ แผนบุก ส่วนเกมรับล่ะ นี่คือ สี่ ตัวนอก สี่ตัวกับนอก ครับ ตัวหนึ่ง ตัวใน คอย ตัดบอล ทั้งสี่ ทั้งสี่มุม เอ้ย ทั้งสี่ช่องดิ นี่คือการสร้างพื้นที่ ในเกมรุก ก็ดี และตั้งเกมรับก็ดี ซึ่ง แผนนี้ เกี่ยวข้องกัน เกี่ยวข้องก็คือ ทิ้งหนึ่งตัวไว้อยู่ เป็นตัวจ่าย แล้วให้อีกสองตัวขึ้นไป นี่อาจจะขึ้นมานี่ก็ได้ แล้วนี่ก็ขึ้นมาแทน นี่จะขึ้นมาแทน อันนี้ก็ขึ้นมาก็ได้ นี่คือ อาจจะไม่แน่ชัด ระหว่างสิบตัวนี้ ซึ่งสามารถเปลี่ยน กันได้ตลอด นี่คือ การ สอนให้ คิด แบบเป็นแผน ซึ่งไม่ใช่แท็กติก นั่นก็คือ เป็นระดับที่ เข้าใจง่ายที่สุด โอเควันนี้ก็ ขอจบ การอธิบายเพียงเท่านี้